จนมาเจอคุณณภัทร คุณณภัทรก็ถามธรรมะที่ลึกซึ้งขึ้น
ธรรมะคืออะไร
ไปถึงปรมัตถธรรม ไปถึงจิต ถึงเจตสิกคำว่าจิตเคยได้ยินครับท่านอาจารย์คำว่านิพพานเคยได้ยินคำว่ารูปธรรมนามธรรมเคยได้ยินแต่คำว่าเจตสิกไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินเลย
ทั้งที่อ่านหนังสือมาตั้งขนาดนี้ ซีดีขนาดนี้แต่ไม่เคยได้ยินคำว่าเจตสิกผมก็บอกกับณภัทรว่าเจตสิกคืออะไรทำไมไม่เคยได้ยินเลยณภัทรก็บอกคำนี้เป็นคำที่ พื้นฐานมากเลยนะสำหรับธรรมะถ้าจะศึกษาธรรมะตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศึกษาธรรมะตามปรมัตถธรรมตามอภิธรรมตามพระไตรปิฎกแล้วถ้าไม่รู้จักคำว่าเจตสิกเนี่ย แสดงว่ายังห่างไกลจากคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากเป็นคำที่ง่ายเป็นคำที่ซิมเพิลมากสำหรับ ในหมวดของพระอภิธรรมเพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มที่จะสนใจ อยากจะรู้อย่างที่เขารู้
คำที่เคยไม่เคยได้ยิน
ใช่ครับ
ไม่เคยเข้าใจ
ใช่ครับอยากจะรู้อย่างคำที่เขารู้บ้างเขาก็ แนะนำให้ฟังท่านอาจารย์สุจินต์ ปรากฏว่าผมฟัง